นายกรัฐมนตรีสนับสนุนกองทัพเต็มที่ย้ำจุดยืนรักษาประโยชน์ของประเทศเป็นหลักค่ะในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยไปทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการจ่ายและวงเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพค่ะนายกรัฐมนตรียังได้ให้คำยืนยันกับทุกคนในด้านการทหารและเหล่าทัพรวมถึงตำรวจว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่และย้ำว่าจะยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักส่วนประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาที่ใกล้จะหมดวาระจะมีการแต่งตั้งในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในวันที่สองตุลาคมนี้ค่ะขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะก็ระบุว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามเน้นการสื่อสารไปยังสังคมโลกเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยจึงต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เข้าเงื่อนไขของกัมพูชาซึ่งพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้กำชับไปยังพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งและพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะทางด้านของนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้บรรยายสรุปแก่คณะทูตานุทูตเกี่ยวกับผลการเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่แปดสิบหรือ ยู เอ็น จี เอ และสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยยืนยันว่าไทยตั้งใจแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วยการยึดมั่นในแนวทางสันติภาพค่ะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติและยังคาดหวังความจริงใจในการแก้ปัญหาร่วมกันของกัมพูชาซึ่งความจริงใจเท่านั้นจะคลี่คลายสถานการณ์และก้าวข้ามความขัดแย้งได้ค่ะ